ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 นะครับ 19 ธันวาคมนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการไถนานะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์มีเวลาว่างนะครับ ก็เลยมาไถนานะครับ ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูครับวันนี้นะครับ อันนี้แปลงด้านบนนะครับ 4 แปลงนะครับ 15 ไร่นะครับ ด้านบน ก็ไถเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้นะครับ 2 แปลงนะครับ 1 2นะครับ กับแปลงนี้นะครับ 3 แปลง นะครับ ก็ไถไปก่อนแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะว่า กลัวว่าปล่อยไว้นานแล้วทีนี้มันไถไม่เข้านะครับ เพราะว่า3แปลงนี้มันอยู่ด้านบนนะครับ มันแห้งเร็ว นะครับ ก็เลยไถไปก่อนแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 3 แปลงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับ ไถไปนานนะครับ สัปดาห์ที่แล้วมั้งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มาไถก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับขออภัยด้วย นะครับ ก็เอาผานหัวหมูนะครับ ไม่ใช่ผานห้านะครับ เอาผานหัวหมูนะครับ มาไถ นะครับ ดูรอยไถครับสวยๆเลยครับ ตอนมาไถนะครับ ครั้งนั้นก็เละๆนะครับ ก็เละๆเป็นตมเป็นอะไรบ้างนะครับ มันยังไม่แห้งสนิทนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไถอยู่นะครับ เป็นพี่ชายนะครับ ผมขับนะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูกันนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เพิ่งเสร็จนะครับ แปลงนี้นะครับ ฟางนี่หนามากนะครับ ฟาง ดูนะครับ กบมิดเลยครับ ผานหัวหมูนะครับ ประมาณช่วงวันที่ ประมาณ วันปีใหม่ครับ วันที่ 1วันที่ 2ก็จะทำนาปีโอนาปัง นะครับ ก็จะเริ่มทำนาปังนะครับ อีกประมาณ2 สัปดาห์เนาะนะครับ ก็จะเริ่มทำนาปัง นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น น้ำนะครับ ก็ใช้เป็นแม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำชี เขาก็เริ่มกำลังซ่อมเครื่องสูบน้ำอยู่นะครับ เป็นเครื่องไฟฟ้านะครับ ก็กำลังซ่อมอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็รอน้ำครับ ประมาณปีใหม่นะครับ ได้ทำแน่นอนนะครับ ปลายธันวานะครับ ปลายธันวาเลย นะครับ ก็จะทำนาปีโอนาปังนะครับ ทำนาปังนะครับ เป็นกข49นะครับ รอชมกันนะครับ อันนี้เหลืออยู่4แปลงนะครับ4แปลงที่ยังไม่ไถนะครับ2แปลงด้านล่างไม่น่าจะไถได้นะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่ นะครับกลัวว่ามันจะเหนียวนะครับ นี่ครับ เป็นพี่ชายผมนะครับขับอยู่นะฮะ ฟางนี่หนามากนะครับ เป็นฟาง อันนี้เป็นฟางที่น้ำเขาท่วมนะครับ แปลงนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับแปลงที่กำลังไถอยู่ตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ เป็นแปลงที่น้ำเขาท่วมนะครับ น้ำท่วมแล้วต้นเขาเน่านะครับ ดูครับสภาพ ยังเละๆอยู่เลยครับเดินไปนี่ ดินยังไม่แห้งนะครับ นี่ก็เป็นผานหัวหมูนะครับ ของปอนเจริญช่างคิดนะครับ ฟางนี่หนานะครับดูนะครับ ฟางหนามากนะครับ กบฟางได้สวยมากนะครับดู นะครับ ฟางที่ผมไถตอนนาปังนะครับ ไถตอนนาปังมันเน่ายังไม่หมดนะครับดู มันก็เหลืออยู่นะครับนี่ ครับ ฟางตอนนาปังปีที่แล้วนะครับเหลืออยู่เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ เนียนกิ๊บครับ ฟางนี้แทบจะไม่โผล่เลยครับ สุดยอดมาก รู้สึกว่ามีอาการหล่มนิดนึงครับดิน แปลงนี้นะครับของนาข้างๆนะครับของเจ้านาข้างๆนะครับที่เขาเอาผานห้ามาไถ นะครับก็มีฟางเหลืออยู่นะครับ กบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เท่าตามจริงก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่เอาน้ำลงหมักสัก 6-7 วันนะครับน่าจะเน่าหมด นะครับสภาพนี้นะครับ แต่นี่หายห่วงเลยครับ กบมิดเลยครับฟาง หนาๆนี่ มิดเลยครับสุดยอด นะครับ นี้ด้านล่างลงไปนี้ครับด้านล่างลงไปก็ท่วมหมดนะครับน้ำ เน่าเสียหายหมดนะครับไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับดู นะครับ ข้าวนี่สวยๆเลยครับด้านล่างข้าวนี่สวยมากนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับ ก็น้ำก็ท่วมหมดครับดู นะครับ แต่ก่อนนี่ดินนาผมนี่ไม่ สีนี่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ สีมันจะออก เหลืองๆแดงๆนะครับดิน นะครับ แต่พอผม ไถกลบฟางมาได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วมั้ง นะครับประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่าดินนี่เริ่มดำ นะครับดินนี่เริ่มดำพืชเลย นะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะฟางนะครับน่าจะเป็นเพราะฟาง เพราะว่าหลังจาก 2-3 ปีมาผมก็ไม่ได้เผาฟางเลย นะครับก็ไถกลบฟางมาตลอดนะครับ ไถกลบฟางมาตลอด ถ้าแปลงไหนที่ว่า ดินมัน เป็นขาวๆอยู่นะครับบางจุดเพราะว่า เผาฟางแล้วก็ทำการปรับนะครับทำการปรับ พื้นนาให้มันเรียบนะครับ บางแปลงก็จะ ดินก็จะขาวๆอยู่นะครับ ไม่ดำขนาดนี้นะครับ ถ้าปีไหนที่น้ำท่วมนี่สังเกตดูเลยครับ ใครที่ทำนาแล้วน้ำท่วมนะครับ ทำนารอบถัดไปนี่ข้าวนี่จะงามมากนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มันมีการหมักหมม อะไรต่างๆนะครับ เมื่อมันมาขังอยู่ที่นาเราแล้วทีนี้เราทำนาทำข้าวปลูกอะไรงามมากนะครับ เพราะมันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เผาฟางมา 2-3 ปีแล้วนะครับ ก็ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย นะครับ ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับ การ ให้ผลผลิตของข้าวนะครับ ก็ เห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวถ้า ใครอยากดูนะครับ ถ้าใครอยากดูการทำงานของผานพลเจริญช่างคิดนะครับ ติดตามผมไว้ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ อัปเดตให้ดูครับว่าไถนาแล้วนะครับ เตรียมที่จะทำนาปรังนะครับ ปี65นะครับ ที่จะมาถึงนี้นะครับโปรดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับ หากใครอยากดูการทำงานของผานหัวหมูนะครับ แล้วก็รอชมผลงานกันนะครับ ว่าการทำนาแบบไม่เผาฟางนี่นะครับ จะ แตกต่างกับการเผาฟางขนาดไหนนะครับ ก็ติดตามผมไว้ก็แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ